สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆเนาะจ้ะตำหนวดหมึกยักษ์ค่ะพี่น้อง อืมสีตำนัวๆเลยจ้ะ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะขอซดน้ำก่อน อืมยังนัวเลยค่ะพี่น้อง หนวดหมึกยักษ์ กรุบดีขนาดค่ะ อร่อย อืม ใส่ข้าวปุ้นมานำด้วยค่ะพี่น้อง หน่อยหนึง อืม นัวค่ะพี่น้อง มื้อนั้นเอาครีมมาแนะนำ พี่น้องก็ยังถามเขามาอีกหลายคนแห้งแล้วจ้ะราคาเท่าใด ได้จักกระปุกในชุดหนึ่ง มื้อนี้ก็ขออนุญาตมาแนะนำอีกเด้อค่ะพี่น้อง ชุดครีมไฮโซหน้าใสหนึ่งชุดมีครีมกลางวันแล้วก็กลางคืนห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้ผู้ใดเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำผิวแพ้ง่ายผิวติดสารก็ใส่ได้เด้อค่ะพี่น้องหรือว่าผู้ใดที่บ่เป็นสิวคือหมวยอยากบำรุงผิวให้แข็งแรงเปล่งประกายฉ่ำวาวเนาะจ้ะพี่น้องก็ซอยได้เด้อค่ะใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยที่สำคัญเพิ่นก็มีลุ้นรางวัลข้างกล่องนำเด้อค่ะพี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆนำกันต่อ อืม หน่อไม้น้ำ อืม ชุดครีมไฮโซนี่ของลาเมอรี่เหมือนกะใส่มาเป็นปีแล้วค่ะพี่น้อง อืมสี อืม พออายุมากแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ครีมตัวใดดีก็อยากเอามาแนะนำ เผ็ดนัว ครีมตัวนี้ <coughs> บ่าวแดงเราก็ใส่ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมีคนว่าใส่หรือคือบ่ขาวบ่แม่นว่าอ่าเฮาต้องขาววอกเนาะค่ะพี่น้องเป็นผิวที่แบบว่า เนียนนุ่มผิวสุขภาพดี ผิวเฮานี่แบบจับเบิ่งนี่มันจะนุ่มเลยค่ะพี่น้อง ทาเป็นประจำค่ะ คือบ่าวแดงก็บ่แม่นคนขาวแต่ว่า ถ้าพี่น้องไปเลื่อนเบิ่งคลิปก่อนๆเนาะจ้ะ ผิวหน้าเราดีขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง ผักชูรส อืม ลวกในน้ำเดือด แล้วก็นอกน้ำเย็นด้วยค่ะพี่น้อง ปลาหมึก กรอบ อืม หนวดหมึกยักษ์ <coughs> กรุบดีขนาดค่ะพี่น้อง ส้มตำ <coughs> รอบดึก <coughs> อันนี้เพิ่นก็มีกล่องอยู่ด้วยค่ะแต่ว่า ว่าเอาถิ่มแล้วเนาะจ้ะ ซื้อมาใส่เอง ครีมกลางวัน ผู้ใด หน้าบ่ค่อยมีปัญหา <coughs> ทาครีมกลางวันครีมกันแดดหน้าเนียนๆเด้อค่ะพี่น้อง อืมไม่จำนวนใหญ่ๆ มาเด้อจ้ะพี่น้อง <coughs> แซ่บๆนำกัน ตำหนวดหมึกยักษ์ อืม ใหญ่ <laughs> ป๊าดพี่น้อง <coughs> ใหญ่คักจ้ะหนวดเนี่ย ลาด อืม อากาศกะ <coughs> เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้อง อากาศเย็น <coughs> บรรยากาศดีดี อยากกินข้าวจี่ <laughs> ข้าวจี่ทาไข่ อืม หน่อไม้น้ำ หอม จืด กรอบ บางคนว่า เอาไปย่างทั้งเปลือกเลยค่ะพี่น้อง จะหวาน เดี๋ยวมื้อหน้าสิลองเอามาย่างเบิ่ง กินสด บ่มีรสชาติ อืม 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 นัวจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องแซ่บตำหนวดหมึกยักษ์ใส่ขนมจีนน้อยนึงตำแบบนัวๆน้ำหลายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ แซ่บสะใจหิวเมนูตำรอบดึกเนาะค่ะพี่น้องก็เลยแบบพอดีซื้อปลาหมึกมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็เลยจัดเนาะค่ะมื้อนี้ เอาฝากทีนึงเนาะค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจชุดครีมไฮโซหน้าใสหนึ่งชุดมีครีมกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยค่ะพี่น้องหนึ่งชุดห้าร้อยห้าสิบบาทมีครีมกลางวันและก็กลางคืนด้วยค่ะพี่น้องชุดหนึ่งได้สองกระปุกด้วยค่ะถ้าผู้ใดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คอมเมนต์เนาะจ้ะเดี๋ยวจะมีพี่ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นมาตอบเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า